ห้าสี่สามบนเวทีมันยังไงคะ
อ่ะ มันคือโชว์หรือมันคือ inner
<laughs> ก็แต่งงานแล้ว
พูดไม่เกรงใจสี่คนที่สี่คู่ที่เหลือเลย
เราเราเราจะขิงเราขิงสี่คู่ที่เหลือเลยนะบนเวทีกินขาดเลยอ่ะ
นิดนึงอ่ะเพราะว่าเราแบบทำอะไรก็ได้ไง
เออ
เออ
แล้วแล้วหมากว่าไงบ้างคะแบบว่าเขินไหมหรือว่าเขาก็เต็มที่
ก็เขินเพราะว่าจริง ๆ แล้วตอนที่ซ้อมมาเป็นแค่หอมแก้มค่ะ
เออ
แล้วเราก็เลยเพิ่มเพราะว่าเพลงเรามันช้ามาก มันช้ากว่าคนอื่นเขา
อ๋อ
เราก็เลยแบบว่า
อดใจไม่ไหว
เออ
เออ
ใกล้กันขนาดนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คู่ต่อไปทำตัวไม่ถูกเลยอ่ะ
นิดนึงไม่ไม่หรอกก็คือคนละคนละแบบทุกคนก็จะมีโชว์คนละแบบของเรามันก็ก็เป็นใน
เออ
stage ที่แบบเหมือนแต่งงานแล้วเป็นเป็นคู่กันแบบ
ได้ยินเสียง
อีกอีกเลเวลหนึ่งแล้ว
อ่ะไม่ไม่ถามความรู้สึกว่าโชว์เราจากปีก่อนๆกับปีนี้มันแตกต่างไหมอารมณ์ข้างใน
ปีที่แล้วอะไรนะ
หลายๆปีที่ผ่านมาต้องโชว์
<laughs> อ๋อกับพี่โอ
ใช
หลายๆปีที่ผ่านมาต้อ่งโชว์
ปีที่แล้วกับ
ปีที่แล้ว
คู่กับพี่ห
พี่โ
เป็น
มากเนี่ย
อ
อารมณ์มันเปลี่ยนไปเยอะมา
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกัน แล้วก็จนมาคบกัน แล้วก็เดทกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอมั่นกันแล้วก็แต่งงานอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนก็อยู่กับช่องสามแล้วก็เกิดมาจากช่องสามมาด้วยกัน
รักกันที่ช่องสาม
ใช่ค่ะ <laughs> รักเกิดที่ช่องสาม
รักกันที่ช่องสาม
อ่ะไหนงั้นอวยพรช่องสาม
ห้าสิบสี่ปีห้าสิบสี่ปีเนาะ
ห้าสิบสี่ปี
ปีนี้ก็จัดเต็มความหวานค่ะ
ค่ะปีนี้ก็จัดเต็มแล้วก็ยังมีละครอีกมากมายเลยนะคะ ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆนะคะ ที่มาวันนี้แล้วก็
เพชรแยงตามาก
ที่แบบที่จริงๆคือ support เราทุกๆปีแล้วก็ตลอดเวลาเลยค่ะ รู้สึกแบบเอออบอุ่นใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็หวังว่าช่องจะผลิตละครดีๆ ให้คนดูอีกเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็ขอให้อยู่คู่คนไทยไปอีกนานแสนนานเป็นร้อยๆปีเลยค่ะ
ค่ะอ่ะพูดถึงวันเกิดสามีปีแรกหน่อยสิคะวันเกิดสามี
ค่ะ
ในฐานะสามี
ก็เขียนอะไรก็ได้อะ
อีกเหมือนเดิมอ่ะพิเศษยังไงบ้างอ่ะปีนี้พิเศษยังไงบ้างอ่ะ status ขยับขึ้นละหนึ่ง
status ขยับก็แบบ มันก็รู้สึกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รู้สึกเอ่มเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อะไรวะ
มันรู้สึกแบบ
happy ผ่อนคลาย relax
ไม่อ่ะ
อธิบายความรู้สึกพี่แปลให้มันเป็นยังไงในใจมันรู้สึกยังไง
อ่ะ รู้สึกมั่นคง
อ๋อ
เออใช่ไหม รู้สึกรู้สึกมั่นคงมากขึ้น แล้วก็แบบ
มั่นใจ
เหมือนประมาณว่ามั่นใจแล้วก็
คนคนนี้จะอยู่กับเรา
เราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมากเลยอะค่ะ ปีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเราภูมิใจในในผู้ชายที่เขาแบบเป็นคือเขาเป็นค่อนข้างที่จะเป็นแมนคนหนึ่ง ที่แบบสุภาพบุรุษ
แล้วในคอมเมนต์ที่บอกว่าเขาเป็นของเราของเราของเราคนเดียว
ใช่ก็
อันนั้นคือยังไงคะ
ก็ของเราแล้วหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
เออร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เออเออแล้วจริงๆจริงๆพอแต่งงานนี้เราการซื้อของขวัญยังไงมันยากมันหรือว่าไม่ต้องแล้ว
ขอย้อนถาม
หรือมีอะไรให้ไหม
ตื่นมาเป็นของขวัญกันละกัน
คิมจริงๆก็ยากนะ เพราะว่าเขาก็มีทุกอย่างแล้วอะแต่อันนี้คิมซื้อเป็น voucher ให้เขาไปช้อปปิ้งเสื้อผ้า
เออ่ของคนเ
ใช
อ๋อก็คือตัดจบก็คือไม่ต้องแบบให้ไปเลือกเอง
ลือกเองเลือกเอง
ให้ไปเลือกเอง <laughs> ก็เป็น voucher แล้วก็ให้ไปช้อปปิ้งเอาเอง
มูลค่าเท่าไหร่คะ
ไม่เยอะค่ะ
เออ
ไม่ไม่ได้เยอะมากใช่ค่ะ
เออแล้วเขา
คิมขอย้อนถามในคลิปที่เป็นไวรัลหน่อยที่มีคนถามโลกสอง
โลกสองใบโลกสองใบ
โลกสองใบ
ใบ
ความในใจตอนนั้นมันมาจากไหน
ตอนนั้นมันคือยังไง inner มันยังไง
ก็มีคนถามอะค่ะจริงๆถามเยอะมากเลยอะค่ะ
ในไลน์
เราก็เคยบอกตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าเราแบบเป็นคนที่ไม่โอเคกับเรื่องแบบนี้เลย แล้วก็คงไม่มีวันที่จะรับได้ เราก็ไม่รู้นะว่าแบบอะไรแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าถ้าถ้าแบบแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วอะสิ่งที่ถูกต้องมันก็คือต้องอยู่ตรงเนี้ยเอ่อมันจะมีโลกสองโลกสามโลกสี่ไม่ไม่มีวันเกิดขึ้น
จริงๆพี่หมากคุยเรื่องนี้ด้วย
อืม อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงเอาสีหน้าเราเป็น
อ๋อดีนะ
ฮะ
นางเอกเราเป็นนางเอก
เราเป็นนางเอก
เราเป็นนางเอก
เอาเหรอ
พอพูดไปแล้วสีหน้าสามีเราเป็นยังไงบ้าง
เออ
เขารู้เขาเขารู้เพราะว่าเราแบบ เรากระซิบบอกเขาทุกวันเลย
อ่ะกระซิบเพื่ออย่างเงี้ย
ที่บอกว่า
ยังไง
อย่านะ
อันนั้นไม่กระซิบแล้วเนาะ
ไม่ไม่แต่ว่าสิ่งที่ถูกต้องอ่ะ มันก็คือต้องเป็นอย่างเงี้ยเออ
อ่าแสดงรู้ว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์นี้มันจะมีอะไรตามมา
เราคาดโทษไว้ไหมหรือแบบเราตั้งโทษไว้ไหม
เราตั้งใจว่าเราเราคงไม่เอาอ่ะ
ตั้งใจเลย
เออ
เออมันมันเป็น มันเป็นสิ่งที่ให้ไม่ให้เกียรติกันมากที่สุดแล้วอ่ะ อืม เราคงรับไม่ได้
แต่สามีทำให้เรามั่นใจ
พี่หมากบอกว่า
ก็สิบปีแล้วยังมันเป็น มันเป็นสิ่งที่ให้ไม่ให้เกียรติกันมากที่สุดแล้วอ่ะ อืม เราคงรับไม่ได้
แต่สามีทำให้เรามั่นใจ
พี่หมากบอกว่า
ก็สิบปีแล้วยังไม่มีอะไรแบบนั้นนะคะ
เออ ไอ
ซึ่งพี่หมากบอกว่า ถ้ามีก็คือบ้านบึ้มเลย
บ้านบึ้ม
บ้านเบิ้ม
บ้านบึ้มมีเสียงมาบอก
ไฟไหม้
ไม่ไม่
ไม่ไม่
ใช
เออ่อยู่กันที่ไหน อาถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องจะไปฝากไข่จะไปเตรียมตัวมีลูก
อ่ะ อ่าเนี่ยตอนแรกคนลุ้นว่าท้องแล้วเหรอ
ก็เนี่ยฝากอยู่ค่ะกำลังกำลังอยู่ใน
อ้าวเหรอ
process ที่กำลังฝากอยู่อะค่ะ
ไม่งั้นพี่ถามคิมกลัวการต้องเจาะไหมมันต้องจิ้มไหมมันต้องจิ้ม
มีน้อง
วันแรก
ฮอร์โมนอ่ะ
ๆก็กลัวค่ะ แต่ว่าพี่หมากก็ช่วยจิ้มด้วย
อืม
ก็พี่หมากผสมยาอะไรให้อะไรเงี้ยก็
อืม
ก็ถือว่าเป็นทีมเวิร์กสนุกดีค่ะ
เหตุเหตุผลที่เราอยากจะตั้งใจฝากไข่ไว้เพราะอะไรยังไงถึงว่า
มันมันไม่เจ็บหรออะไรเงี้ย
แป๊บนึงสนุกยังไง
คือเรา
คนถึงเขาบอกมันเจ็บมันมันต้องทรมานมันต้องนับ
มันสนุกมันเหมือนแบบ เหมือนเรามีฟาร์มแล้วเราก็ต้องเลี้ยงไข่
โอเคโอเคโลกบวกเออ
มันไม่ได้น่ากขนาดนั้นมั้งค่ะแต่ว่าคือเราแบบเราตั้งใจที่จะฝากเพราะว่าเรายังไม่ได้จะมี
เออ
เออเรายังไม่ได้คิดจะมีเร็วๆนี้
ก็เลยเก็บเอาไว้ก่อน
แล้ว ใช่แล้วด้วยอายุของเราแล้วอะคุณหมอก็เลยแนะนำว่า
ค่ะ
งั้นฝากไปก่อนแล้วก็ once ที่เราอยากมีจะได้ไม่มีเหตุการณ์อะไรแล้วก็ยังมี backup plan ให้เราได้ค่ะ
อ่าอ่ะอีกเรื่องหนึ่งพี่แอนพี่แอนบอกว่าจะไม่รับขวัญหลานใดๆทั้งสิ้นแล้ว
อ่ะแป๊บ
ได้เหรอ
พอเขาบอกว่าเราเป็นตำนานไปแล้วพี่แอนเลยกลัวการใส่ซอง
เขาบอกว่า คิมรวยกว่าพี่อีกเขาว่าของผัวเมียรวยกว่าพี่อีกนางบอก
มีอะไรจะบอกพี่แอนไหมหรือว่ายังไง
หลานเลยนะ
อ้าวเปลี่ยนเปลี่ยนนโยบายตอนนั้นงานแต่งนี่หลานเลยนะ
ใช่เพราะว่าพี่แอนคือตัวตั้งตัวตีเลย
อ๋อ
ที่ทำให้เราสองคนมารักกันน่ะ
เอ้
เออ
ยเพราะฉะนั้นจะต้อง support ไปตลอด
ใช่ต้อง support
อุ้ยถึงถึงยันลูกเข้าโรงเรียนเลยปะเนี่ยลูกลูกบวช
ใช่
ยันลูกบวชเลยเหรอ
ยันลูกแต่งงาน
อ๋อ
อ๋อ
หลานคนแรกเลยใช่ไหมบอกพี่แอนไว้
ใช
แส่ดงว่าก็ต้องพี่แอนก็ต้องมีสิทธิ์เป็นแม่ทุนหัวเลยนะ
เป็น Godmother ใช่ไหม
ยกให้เลย
เออ
ใช่ค่ะ
พูดเลยเดี๋ยวไปออกในยูทูบเดี๋ยวพี่แอน
พูดเลยพูดเลยพูดเลย
ยกให้เลยค่ะพี่แอน
ให้ยกให้แล้วยังไงอ่ะพี่แอนต้องทำยังไง
เออ
ให้พี่แอนดูแลค่าใช้จ่ายค่าเรียนค่าอะไรทุกอย่าง
เอาล่ะ
อ๋อ
เอาล่ะ
ค่า
แสดงว่า
พี่แอน
คลอดอะไรหมดเลยล่ะ
แสดงว่าแสดงว่าคิมก็ไม่ติดถ้าพี่แอนจะเป็นแม่ทุนหัวให้ลูกเรา
ไม่ติดค่ะ
ยกให้
แต่ตอนนั้นจะกี่ปีแล้ว
ก็พี่มาบอกอีกสองปีจะมีน้องแล้วปีม้า
เออพี่ม้าไง
อ๋อ เดี๋ยวดูอีกทีนึงค่ะทุกอย่างคือต้องดูที่งานอะว่าละครจะจบไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
เออ
แต่คืออันนี้คือ
ฝากบอกพี่แอนว่าเตรียมเงินไว้รับขวัญหลาน
มองกล้องกลางแล้วบอกพี่แอนค่ะถ้าเรามีลูกลูกยันบวช
พี่แอน แกจำเอ้ยจำคำที่สัญญาไว้ได้ไหมคะ
จริงจังหน่อยจริงจังหน่อยเออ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 
ก็ก็แค่อยากจะขอให้พี่แอนแบบดูแลลูกคิมนะคะ <laughs> ฝากด้วยฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ อืม
โอเคขอบคุณค่ะ
แค่นั้น ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อีกก่อนนิดนึงอีกก่อนนิดนึงอีกก่อนนิดนึง
นางไม่ แป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะเออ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 แป๊บนึงเออแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่พี่เบลมาแล้ว หมดนิ้วแล้วนะตอนเนี้ย
คิมต้องมีต่อนะคะ
เต็มมือแล้วค่ะ
อ๋อ ชุดเหมือนนางเงือกมากเลยตอน
ลาพันเซล
ชุดเหมือนนางเงือกเลย เดี๋ยวเลิกมาโผล่ขึ้นมา โผล่สายตาแล้วแบบ ไม่สงสารแสงเลยเออก็คือผ้าบังหน้า โผล่ขึ้นมาว่าผ้าบังหน้าอีก
แล้วเมื่อกี้ตอนถ่ายทอดตัดฉับเร็วเลยอ้าวก็ตัด
เออกล้องทำไมกล้องช่องสามเป็นงี้เหรอ
ไม่ได้ค่ะมันก่อนสองก่อนสี่ทุ่มเด็กดูไม่ได้ ไม่ได้ขอเลทแปดโมงนะ เป็นเลททั่วไป พี่พี่เบลเข้าทางนั้นก็ได้